อยากเป็นเจ้าของธุรกิจผ่อนเพียง หกพัน ต้นๆ นี่เลย suzukicarry เดี๋ยวพามาดู ไมล์น่าใช้ไมล์น้อยนะคะ ที่สำคัญไมล์หลักพันโลนะคะ ให้สังเกตนี่เลย ไม่เคยแกะใช้งานนะคะ เบาะตึงเปี้ยนี่เลย เกียร์คอนโซลทุกอย่างภายในตัวรถสภาพอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญยางดอกเต็มๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าข้างหลังได้อะไรบ้าง ตัวนี้เป็น food truck นะคะ ได้ปลั๊กไฟเนาะสวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเคาน์เตอร์ค้าขายขายอาหารตามสั่งทุกอย่างได้หมดนะคะ แล้วก็จะมีไฟด้านในเนาะมีสีลงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ลูกค้าไปติดสติกเกอร์เป็นชื่อร้านของเราได้เลย ติดตั้งใหม่นะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะคะ ไฟแนนซ์รับจัดมีไฟแนนซ์รองรับนะคะ หลายที่หลายสถาบันการเงินนะคะ สนใจยังไงนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ